ทำงานก่อนครับแม่แก้วค่ะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ให้แล้วแม่แก้ว น้องเมย์เหรอคะ น้องเมย์ขอบคุณนะคะ น้องเมย์ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณมานิดขอบคุณค่ะ น้องเมย์ให้น้ำมาสามแก้วขอบคุณค่ะ น้องเมย์ฝากบ้านน้องเมย์ด้วยนะคะ เมื่อคืนน่าจะไปอยู่บ้านใครนะ น้องเมย์อยู่บ้านใครนะ ขอบคุณนะคะ น้องเมย์เนาะ น้องเมย์น่ารักเลย ไปเป็นแอดมินให้เนาะ ตอนนั้นก็บ้านหนุ่มบ้านบ้านของ วันใหม่เนาะ นี่เมื่อคืนนี้ไปเป็นแอดมินให้บ้านหนึ่ง ก็ ขอบคุณน้องเมย์มากนะคะน้องแม่แก้วส่วนมากก็จะกดกระดิ่งดำไว้แล้วก็เข้าไปค่ะเนาะ ถ้าไม่กดกระดิ่งดำมันก็จะไม่เห็นกันเนาะ สบายดีเด้อครับน้องเมย์จอดไว้ให้นะครับ จากคุณมานิตขอบคุณค่ะ คุณมานิต ไม่ได้เล่นไม่ได้ไปเล่นกับคุณวันใหม่เลยโอ้ยเหงาอยู่ค่ะวันใหม่เนาะ ไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วได้เหรียญไปเท่าไหร่ละ พามาดูผักค่ะนี่ผัก แปลงผักแม่แก้วนี่ค่ะ มีทั้งมะเขือขึ้นมีทั้ง กวางตุ้งค่ะกำลังได้กินแล้วก็ถั่วนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วเราก็จะไปสวนนอกแล้วไปเอาหญ้าให้วัวก่อนนะคะ ขอตั้งกล้องไว้นะคะ ใครมาก็จะมาอ่านเม้นต์ให้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะประมาณขึ้นประมาณสองชั่วโมงค่ะเนาะเอ่อก็จะได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ ตั้งกล้องไว้เดี๋ยวก็จะไปอ่านเม้นต์ที่บ้านด้วยนะคะ ถ้าเห็นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขึ้นพี่ยูมันก็จะเป็นคลิปออกไปนะคะเนาะ เดี๋ยวขอทำไฮไลท์สัก ไฮไลท์แล้วกันเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะแม่แก้วพามาชมสวนนะคะ มาชมสวนผักค่ะเนี่ย มาชมแปลงผักบุ้งนะคะเนาะ ชมแปลงผักบุ้งนะคะ ก็จะมีดาวเรือง มีผักบุ้ง มีผักคะน้า มีกวางตุ้งนะคะ มีผักคะน้า มีกวางตุ้งกำลังได้กินค่ะเนาะ แล้วก็ถั่วปลูกใหม่ค่ะ ปลูกรุ่นใหม่นะคะเนี่ย กำลังขึ้นค้างเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นค้างแบบ กำลังงามค่ะได้น้ำค้างเนาะเขาเรียกอ่าปลายฝนต้นหนาวนะคะเนาะ อันนี้ก็จะทำคลิปเอ่อทำ อ่ารุ่นนี้จะทำทำไอ้นี่สองสองเม็ดนะคะ ทำ อ่าทำไป ให้มันสูงขึ้นนะคะประมาณสองเมตรเนาะถ้าทำต่ำไปนะถั่วของเรามันจะไม่ ไม่ขึ้นยาวเนาะ ทีนี้พอพอมันขึ้นสูงมันก็จะเป็นเวลามันออกออกฝักมันก็จะย้วยลงไปนะคะเนาะ แต่ไม้มันไม่ยาวค่ะเนาะไม้ไม่ยาว เอาเชือกผูกแล้วมันมันไม่เข้าท่าค่ะเราเอาไม้ยูคาปักแบบนี้เนาะ ถั่วของเราก็จะขึ้นงาม ขึ้นได้ประมาณนี้แล้วค่ะเนี่ย กำลังจะติดช่อดอกแล้วนะคะ ปลูกแม่แก้วก็ปลูกเอา นี่ซองเดียวนะคะ ซองเดียวได้ได้เยอะเหมือนกันนะหนึ่งซองเนาะเราลงทุนไปประมาณยี่สิบบาทนะคะ ไม้ใช้ไม้ เอ่อไม้ไผ่แล้วก็ไม้ไม้ยูคาเนาะทำแปลงทำทำค้างมันขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นแบบ สวยมากค่ะนี่ ขึ้นสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะแปลงถั่วเนาะ ก็จะมีกวางตุ้งอยู่ด้านในนะคะเนาะ นี่ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ด้วยนะคะจะทำเป็นไฮไลท์ขึ้นไปนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอทำไฮไลท์สักไฮไลท์หนึ่งนะคะเนาะ ทำค้างถั่ว สองเม็ดนะคะ